เล่าถึงสวรรค์ชั้นสูงสุด ในฝ่ายกามาพจรภูมิ คือปรนิมมิตวสวัตตีนี้ เป็นสวรรค์ลำดับที่หก สูงเหนือนิมมานารดีเทวโลก ขึ้นไปได้ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นเก้าพันหกร้อย โยชน์ หรือ ยี่สิบสามล้านแปดแสนกิโลเมตร ระยะทางนี้เปรียบเหมือนนำดวงอาทิตย์สิบเจ็ดดวง วางต่อเรียงกันขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อย ปีของมนุษย์ เป็นหนึ่งวันหนึ่งคืนในสวรรค์ชั้นนี้ เหล่าเทวะนั้น มีอายุยืนได้ หนึ่งหมื่นหกพัน ปีทิพย์ นับได้ เก้าพันสองร้อยสิบหก ล้านปีในโลกมนุษย์ ภูมิภาคแห่งสวรรค์ชั้นนี้ ท่านว่าตั้งไว้บนพื้นลักษณะดังแก้ว เป็นปริมณฑลกลมรอบเสมอกัน กับเขาจักรวาล ทิพวิมานและทิพสมบัติ รวมทั้งแสนสุรางนางฟ้าทั้งหลายนั้น ก็งามวิจิตรกว่าในชั้นนิมมานารดีที่ได้กล่าวไว้แล้ว เทวดาผู้เป็นใหญ่เป็นประธานแห่งเหล่าเทวะทั้งหลายในสวรรค์ชั้นนี้ มีนามปรากฏว่าท้าวปรนิมมิตวสวัตตีเทวราช เป็นผู้ประกอบด้วยอิสริยยศและบริวารยศ กำลังและศักดาอานุภาพนั้น ก็ประเสริฐเลิศกว่าผู้ใดในเทวภูมิทั้งหกชั้น ท่านอธิบายไว้ว่า เหล่าเทวะในปรนิมมิตวสวัตตีภูมินี้ หากปรารถนาจะเชยชมทิพย์สมบัติ ส่องเสพหาความสุขจากเบญจกามคุณ แม้ว่าความต้องการนั้น จะวิเศษเลิศเลอหรือแปลกประหลาดด้วยประการใดๆก็ดีนั้น ในการที่เหล่าเทวะเหล่านี้ จะต้องลำบากดิ้นรนอุตสาหะ ในการแสวงหานั้น ไม่ปรากฏแก่เทวะทั้งหลายเหล่านี้ เหตุเพราะเมื่อเทวดาผู้อื่นนั้น รู้ถึงวาระจิตแห่งความต้องการ ก็จะนิรมิตดลบันดาลให้ได้เชยชม สมดังปรารถนา ก็เพราะเหตุที่เหล่าเทวะนี้ มีความยินดีด้วยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส อันเทวดาผู้อื่นนิรมิตให้นี้เอง จึงได้ชื่อว่าปรนิมิตะ คือยินดีในสิ่งที่ผู้อื่นเนรมิตให้ มีประเด็นสำคัญอีกเรื่องหนึ่งในสวรรค์ชั้นนี้ คือเป็นที่สถิตแห่งพญามาราธิราช ผู้เป็นจอมแห่งไตรโลกา เพราะเป็นผู้บงการเหล่าสัตว์ทั้งหลาย ให้เวียนตายเกิดในภพใหม่ๆอยู่เรื่อยไป ด้วยอำนาจแห่งกาม ก็ด้วยเหตุนี้เอง จึงมีอีกชื่อหนึ่งคือกามเทวะ พญามาราธิราชที่กล่าวถึงนี้ คือองค์ที่ติดตามผจญสมเด็จพระพุทธเจ้าแห่งเรา ซึ่งแบ่งออกเป็นคนละพวกกับท้าวปรนิมมิตวสวัตตีเทวราช มิได้อยู่ในภูมิภาคแห่งเดียวกัน พญามารนั้นจะอยู่ยังภูมิภาคแห่งหนึ่ง พร้อมเหล่าหมู่มารผู้เป็นบริวาร เปรียบเหมือนราชบุรุษอันปรารถนาจะครอบครองราชสมบัติ จึงออกจากนคร ไปตั้งค่ายป้อม ซ่องสุมกำลังรีพล อยู่ยังแถบชายแดน ได้เสวยทิพย์สมบัติอันยิ่งใหญ่ พรั่งพร้อมทั้งทิพย์วิมานและสมบัติต่างๆ เป็นใหญ่อยู่ในส่วนหนึ่งแห่งสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตีนี้ หากสงสัยว่าเพราะเหตุใด พญามาราธิราชผู้มีบาปนี้ จึงได้ไปบังเกิดยังสวรรค์ อันเป็นชั้นสูงสุดในกามภพนั้น ก็ตอบว่าด้วยเพราะอำนาจแห่งกุศลกรรม ที่พญามาราธิราชแต่ปางก่อน ได้บังเกิดเป็นกุลบุตรผู้หนึ่ง มีโอกาสได้บำเพ็ญกุศล ในสำนักแห่งพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง แต่ด้วยมีความปรารถนาประสาคนบาป เมื่อทำการกุศลแล้ว ก็ตั้งความปรารถนาจะเป็นพญามาร ด้วยความปรารถนานั้น จึงพามาบังเกิดยังภูมินี้ ในคัมภีร์โลกบัญญัติได้กล่าวถึงเทวบุตรมาร ซึ่งหมายถึงพญามาราธิราชไว้น่าสนใจเช่นกัน บุพชาติแห่งมารนี้ เป็นผู้มีฤทธิ์มีอานุภาพมาก เป็นจอมแห่งกามาพจรภพ ครอบครองความยิ่งใหญ่แก่สัตว์ที่เกิดอยู่ในภพทั้งปวง พวกเทวบุตรมารที่อยู่ใกล้ชิด ปะปนในโลกมนุษย์ก็มีเช่นกัน เช่นพวกยักษ์พวกอสูรพวกนาค หรือแม้พวกเดรัจฉานบางพวกก็ได้ชื่อว่ามาร พวกที่กล่าวมาทำให้สัตว์ต้องตายแล้วเกิดใหม่ในภพต่างๆ ไม่สามารถหลุดพ้นจากวัฏฏะได้ พวกนี้พึงเรียกว่ามาร ส่วนอีกชื่อหนึ่งของมารนั้นคือปาปิมา เพราะมีความดำริในเรื่องบาป มารนี้มีฤทธิ์มีอานุภาพมาก ผู้ที่เคยเห็นว่ามารเหล่านี้มีฤทธิ์มากจากมารที่เป็นรุ่นก่อนๆ ในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ ก็คนเหล่านั้นเห็นมารมีฤทธิ์มากดังนี้ เมื่อเป็นผู้บำเพ็ญในพระพุทธศาสนา มีการรักษาอุโบสถศีล สมาทานศีล และการจำแนกแจกทาน ก็กระทำปณิธานด้วยกุศลเหล่านั้น ซึ่งเจือด้วยจิตบาป อยากมีฤทธิ์มีอานุภาพ เช่นมารรุ่นก่อนๆที่ได้เห็นมา แล้วปรารถนาทำตนให้เป็นเหมือนมาร ครองฤทธิ์ครองอำนาจ ขวางสัตว์ไม่ให้พ้นจากห้วงทุกข์ เมื่อปรารถนาดังนี้ ด้วยกุศลที่ได้กระทำ จึงไปบังเกิดยังมารโลกเป็นผู้มีบาป คอยกระทำอันตรายในการเสด็จอุบัติแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พญามาราธิราชนั้นมีธิดาสามนาง คือนางราคา นางตัณหา และนางอรดี แต่ละนางมีบริวารห้าร้อย ล้วนรูปร่างชวนปรารถนา น่ารักน่าใคร่ ส่วนพญามาราธิราชนี้ ท่านว่ามีอายุยืนยาวตลอดกัปเลยทีเดียว เมื่อครั้งพระโพธิสัตว์ ลงไปบังเกิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนั้น บังเกิดโพธิพฤกษ์ขึ้นต้นหนึ่ง ซึ่งเป็นสหชาติของพระองค์ พญามานี้ได้เห็นการบังเกิดขึ้นแห่งโพธิพฤกษ์ ก็รู้แน่ว่าเจ้าชายสิทธัตถะนี้ เมื่อภายหน้าออกผนวด ย่อมตรัสรู้อนุตตรสัมโพธิญาณ ณ โคนแห่งโพธิพฤกษ์นี้ จึงได้ส่งเทวบุตรผู้หนึ่ง เฝ้าต้นโพนี้ไว้ หากเมื่อพระโพธิสัตว์เสด็จมาให้ไปแจ้งแก่ตน ก็ครั้นเมื่อพระโพธิสัตว์เสด็จมายังโพธิพฤกษ์นี้ เทวบุตรตนดังกล่าวก็ไปแจ้งข่าวแก่พญามารตามคำสั่ง เมื่อพญามารทราบเข้าก็เสียใจเป็นอย่างยิ่ง เหล่าธิดามารทั้งสามเมื่อเห็นบิดามีอาการเสียใจเช่นนี้ จึงอาสาบิดาไปขวางพระโพธิสัตว์ ให้เคลื่อนออกจากโพธิพฤกษ์ด้วยอุบายมายาเป็นต่างๆตามสามารถของตน แต่ก็ไม่สามารถทำให้พระโพธิสัตว์นั้นเคลื่อนออกไปจากโคนโพธิพฤกษ์นั้นได้ จึงกลับไปทูลบิดา เมื่อพญามารทราบว่าธิดาทั้งสามทำไม่สำเร็จ เกิดความแค้นเคือง ลุกขึ้นจากรัตนอาสน์ แล้วกล่าวว่า ผู้ใดมีความชนะที่ผู้อื่นจะชิงชัยไม่ได้ ความหมายตามภาษาสมัยนี้ก็คงทำนองว่า ไหนดูซิจะมีใครที่ไหนที่แพ้ไม่เป็น แล้วจึงสั่งระดมทัพเสนามารประมาณสามโกฏ ยกไปหวังชิงชัย ประจันบานพระโพธิสัตว์ เหมือนดังเรื่องที่ปรากฏในมารวิชัยสูตร ตามที่เราเคยได้ยินกันมา พระยามาราธิราชนี้ มีวีรกรรมอยู่มากในพุทธประวัติ นอกจากหวังชิงรัตนบัลลังก์ อันเป็นบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว แม้กระทั่งสงฆ์สาวกเอง ก็โดนมานี้ดลจิตดลใจให้ไขว้เขวอยู่บ่อยครั้ง ดังมีครั้งหนึ่งพระโมคคัลลานะ ผู้เป็นอัครสาวกประกอบเชี่ยวชาญทางฤทธิ์เลิศกว่าผู้ใดทั้งปวง พญามารนี้ก็ไม่เว้น เคยเร้นกายให้ไม่ปรากฏ เป็นดังเช่นลม เข้าทางช่องปากแห่งพระโมคคัลลานะ จนบังเกิดความปั่นป่วนในช่องท้องของท่าน ก็ด้วยความผิดปกติในท้องของท่านนี้เอง จึงเป็นเหตุให้ใช้ทิพจักษุเล็งดู จึงรู้ว่าเป็นด้วยอำนาจฤทธิ์แห่งพญามารกระทำขึ้น จึงพูดกับพญามารผู้ที่อยู่ในท้องของท่านอย่างนี้ว่า ท่านจงออกไปจากท้องของเรานะพญามารผู้มีบาป ลำดับนั้น พญามารก็คิดว่าสมณะนี้จะรู้ได้อย่างไร สงสัยจะเป็นแต่เพียงการด้นเดาเท่านั้น พระเถระทรงทราบความคิดของพญามาร จึงกล่าวต่อไปว่า ท่านอย่าคิดว่าเราด้นเดาเอาเลย สิ่งใดๆของท่านนั้นเราก็รู้หมด แม้แต่เส้นผมของท่านมีเท่าใด เราก็รู้ได้ ออกไปซะมารผู้มีบาป ท่านจงออกไปซะ ก็พญามารทราบแล้วว่าพระเถระนั้นรู้จริง จึงยอมออกมาทางปากแต่โดยดี ปรากฏกายยืนอยู่หน้าพระมหาเถระ พระมหาเถระก็กล่าวสำทับรุกพญามารต่อไปว่า ท่านอย่าได้กระทำการอย่างนี้เลย อย่ามีความเห็นเบียดเบียนแก่พระสาวก ผู้มีฤทธิ์มากเช่นนี้เลย เราเองนี้ก็เคยพินาศย่อยยับมาแล้วในอดีต ก็ครั้งหนึ่งสมัยพระผู้มีพระภาค นามว่าพระวิปัสสีนั้น เราก็เป็นพญามารเช่นดังท่าน กระทำการเบียดเบียนพระทุติยสาวก เข้าไปในท้องเช่นที่ท่านทำกับเรานี้ ด้วยผลแห่งกรรมนั้น ต้องตกหมกไหม้ในนรก ตลอดแสนปีเป็นอันมาก เมื่อพระมหาเถระกล่าวจบ พญามารก็ทำอาการหัวเราะ แล้วก็อันตรธานหายไป ก็พญามารได้กระทำการแกล้งแก่พระผู้ทรงพระภาคเจ้า และแก่หมู่สาวกมากมายอย่างนี้ ทำไมพระผู้ทรงพระภาคเจ้าจึงไม่ทรงห้ามปรามพญามารนั้น ก็ด้วยเพราะพระองค์ทรงเห็นด้วยพระอนาคตังสยาน ว่ามานี้เป็นพุทธเวไนย และในอนาคตภายหลังพุทธปรินิพพานไม่นาน จะมีพระเถระนามพระกีสานาคอุปคุต จักทรมานพญามาร และด้วยการทรมานนี้ พญามารจักกระทำปฏิญาณ อธิษฐานเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้า ด้วยเหตุนี้จึงไม่ได้ทรงห้ามปราม เล่าถึงพระอุปคุตเถระทรมานพญามาร เมื่อครั้งพระเจ้าอโศกมหาราช กระทำการฉลองพระสถูป แปดหมื่นสี่พัน องค์ ด้วยการมหรสพยาวนานถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนและเจ็ดวัน โดยประสงค์เริ่มการบูชา ณ มหาสถูปริมฝั่งแม่น้ำคงคา มีพระดำรัสสั่งให้กระทำลาน ประดับประทีปสว่างไสวในระยะกึ่งโยชน์ มหาชนและพระภิกษุจำนวนมาก หลั่งไหลมาบูชาสถูปนั้น ขณะนั้น พญามารก็กระทำพายุฝนใหญ่ก่อตัวขึ้น เพื่อหวังให้ดวงประทีปที่ประดับอยู่นั้นดับลง เป็นการขัดขวางการกระทำบูชาแก่พระสถูป ทันใดนั้นพระอุปคุตเถระ ก็อธิษฐานด้วยฤทธิ์ หอบเอาพายุฝนเหล่านั้นไปทิ้งอย่างที่ห่างไกล พญามารนั้น ก็ไม่ได้หวั่นไหวเกรงกลัวในฤทธิ์แห่งพระมหาเถระ บันดาลให้เกิดฝนทราย ฝนกรวด ฝนก้อนหิน ฝนถ่านเพลิง ตกลงมาอีก พระเถระก็เนรมิตเป็นปราสาทกว้างใหญ่ รับฝนเหล่านั้นไปทิ้งอย่างนอกจักรวาล เมื่อเห็นเช่นนั้น พญามารนั้นก็บันดาลโทสะ เนรมิตตนเป็นโคอุสุภราชขนาดใหญ่ วิ่งดิ่งเข้ามา ปรารถนาจะกระทำรานประทีปนั้นให้พังพินาศ พระเถระก็เนรมิตตนเป็นพญาเสือโคร่ง เข้าขบขาบโคอุสุภราชนั้นล้มลง ร้องระงมด้วยความหวาดกลัว เมื่อแปลงเป็นโคอุสุภราชนี้สู้ไม่ได้ ก็กลับกายจากโคเป็นนาคเจ็ดเศียร ประสงค์จะขบกัดเสือโคร่งด้วยอำนาจแห่งนาคใหญ่ พระเถระก็ไหวทัน เนรมิตตนเป็นพญาครุฑ จิกเศียรพญานาคนั้นให้ได้รับความเจ็บปวด เมื่อนาคถูกถึงจิกตีอย่างรุนแรง ก็มิอาจทานทนได้ กลับกลายเป็นพญายักษ์สูงใหญ่ ถือกระบองเหล็กเท่าลำตาล ลุกโพลงด้วยเปลวไฟ หมายเข้าประหัตประหารพระยาครุฑนั้น พระเถระก็ละจากเพศครุฑ กลับกลายเป็นยักษ์เช่นกัน แต่ใหญ่กว่าสองเท่า สองมือนั้นก็ถือกระบองเหล็กเงื้อง่า เข้าฟาดเข้าตียักษ์แปลงแห่งพญามาร ก็พญามาราธิราชนี้สู้ฤทธิ์แห่งพระเถระไม่ได้ เกิดความหวาดกลัวมีความคิดว่า รูปใดๆที่เราเนรมิต พระสมณะนี้ก็เนรมิตให้ใหญ่กว่าเป็นสองเท่า เห็นที่เราจักต้องแสดงอาการเป็นฝ่ายยอมแพ้ จึงกลับกายรูปร่างอันงดงาม ยืนอยู่เบื้องหน้าพระเถระ ฝ่ายพระเถระเมื่อเห็นพญามารยอมดังนี้ ก็ดำริจะทรมานให้พญามารละพยศร้าย จึงเนรมิตหมาเน่ามีกลิ่นเหม็นร้ายกาจ หนอนชอนชัยเต็มทั่วทั้งตัว ชวนให้เหียนราก ทั้งสกรปรกและน่าเกลียดเป็นอย่างยิ่ง คล้องใส่ที่คอพญามารนั้น แล้วกระทำให้ไม่มีใครสามารถแก้ออกได้ แล้วจึงกล่าวไล่มารใจบาปนี้ว่าจงไปเสีย พญามารนั้นได้รับทุกข์แสนสาหัสจากหมาเน่าที่คล้องอยู่ที่คอ ซึ่งทำอย่างไรก็เอาไม่ออก จึงตรงไปหาท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พูดขอร้องว่าท่านผู้นิรทุกข์ โปรดแก้ซากหมาเน่าอันเหม็นร้ายกาจออกจากคอของเราด้วยเถิด ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ก็ถามพญามารว่าใครผูกหมาเน่าไว้ที่คอท่านเล่า มารก็ตอบว่าพระภิกษุกีศาจนาคอุปคุตผู้เจริญผูกไว้ เมื่อท้าวจตุโลกบาลได้ยินดังนี้ ก็ตอบว่าถ้าภิกษุองค์นั้นเป็นผู้ผูกไว้ พวกเรานี้คงแก้ไม่ได้ เพราะท่านเป็นผู้มีศักดาอานุภาพมาก เมื่อเห็นหมดหวัง พญามารก็ตรงไปหาท้าวสักกะเทวราช เพื่ออ้อนวอนให้ท้าวสักกะช่วย ท้าวสักกะก็ตอบว่าช่วยไม่ได้เช่นกัน พญามารตรงไปหาท้าวสุยามา ท้าวสันดุสิต ท้าวสุนิมิตตะ และท้าวปรนิมิตวัสวัตตีตามลำดับ ต่างก็บอกว่าไม่สามารถแก้ได้ จึงดิ่งขึ้นไปยังพรหมโลก หวังให้ท้าวมหาพรหมช่วย แต่ท้าวมหาพรหมก็บอกว่าไม่สามารถแก้ได้เช่นกัน พร้อมทั้งแนะนำพญามารว่า พระภิกษุนี้เป็นผู้มีฤทธิ์ มีอานุภาพมาก เป็นพระสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ บรรลุอภิญญาหก ข้าพเจ้านี้ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอาญาของท่านได้ ไปเถิดท่านจงกระทำความเคารพพระภิกษุองค์นั้น แล้วกล่าวอ้อนวอนด้วยถ้อยคำอันไพเราะ ท่านก็จะแก้ซากศพนั้นให้ พญามารฟังดังนั้นก็หมดหวัง กลับไปหาพระอุปคุตพร้อมแสดงอาการยอมอย่างราบคาบ เทิดทูนพระเถระและกล่าวถ้อยคำด้วยความไพเราะว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอได้โปรดแก้ซากศพอันไม่สะอาดนี้ด้วยเถิด พระคุณเจ้าเป็นผู้ชนะแล้ว ส่วนข้าพเจ้านั้นเป็นผู้แพ้แล้วพระเจ้าข้า ลำดับนั้น พระเถระก็พาพญามารไปยังภูเขาแห่งหนึ่ง แก้ซากศพหมาเน่านั้นออก แล้วเปลี่ยนเป็นรัดเอวของพญามารด้วยรัดประคตของพระเถระ เนรมิตรัดประคตนั้นให้ยาว พันรอบภูเขา เมื่อมัดแน่นดีแล้ว จึงกล่าวว่าพญามาร ท่านจงหยุดพักในที่นี้ จงอย่าไปไหนเลย จนกว่าพระเจ้าอโศกจะทรงบูชาฉลองมหาสถูปแล้วเสร็จตลอดเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน ท่านจำต้องอยู่ณที่นี้ พญามารถึงไม่ต้องการแต่ก็ต้องจำยอม ส่วนพระเถระนั้นก็ไปอยู่ตามอัธยาศัย จนเวลาล่วงเลยไปครบกำหนด พระเถระจึงกลับไปยังภูเขานั้นอีกครั้งหนึ่ง มีประสงค์จะฟังพญามารคร่ำครวญ จึงเร้นกายอยู่บริเวณนั้น พญามารเบื่อหน่ายเต็มทนกับทุกข์ที่ได้รับ ก็ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าว่า เมื่อก่อนนั้นหนอ เราได้กระทำกรรมอันผิดต่างๆเป็นอันมาก ในสำนักแห่งพระองค์ แต่พระผู้มีพระภาคเจ้านี้ก็ไม่เคยกระทำโทษอะไรอะไร แต่คราวนี้พระสาวกนี้ไม่กรุณาเลย กระทำความทุกข์แก่เราถึงเพียงนี้ พญามารคร่ำครวญถึงความทุกข์ของตน พร้อมกับกระทืบภูเขานั้นด้วยเท้าทั้งสองข้าง เมื่อสงบใจได้ก็เลือกเฟ้นพระคุณของพระพุทธเจ้าทุกๆประการ แล้วกล่าวว่า เพียงว่ากุศลมูลยังมีอยู่ไซ ในอนาคตเบื้องหน้านั้น ขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นพระพุทธเจ้าผู้ทรงพระภาคเจ้าที่เสด็จอุบัติในโลกแล้วเถิด ข้านั้นจะมีมหากรุณา แสวงหาประโยชน์ เกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งปวง พอพญามารกล่าวจบดังนั้น พระเถระก็ตรงเข้าแก้มัดทันที และอธิบายให้พญามารนั้น จงอดโทษแก่พระเถระ เหตุที่กระทำทรมานพระองค์เช่นนี้ ก็เพื่อหวังให้พญามารปลดเปลื้องความคิดที่จะกระทำอันตรายต่อบุญของพระเจ้าอโศกประการหนึ่ง และหวังให้ได้รำลึกถึงความเป็นพุทธเวไนย กล่าวปฏิญาณเพื่อพระโพธิญาณ เพื่อมุ่งเป็นพระพุทธเจ้านั่นเอง เรื่องพญามาราธิราชนี้ คงต้องขอตัดบทจบลงเพียงเท่านี้ หากผู้ใดปรารถนาเข้าถึงความเป็นสหายแก่เทวดาชั้นปรนิมิตวสวัสดีนี้ ก็ขอให้เร่งการกุศลในบุญกิริยาวัตถุ ประกอบด้วยทานอย่างยิ่ง ศีลอย่างยิ่ง แต่บุญด้านภาวนานั้นมิได้เจริญเลย เมื่อตายไป เขาเหล่านั้นจะเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวะชั้นปรนิมมิตวสวัตตี สมบูรณ์ด้วยอายุทิพย์ วรรณทิพย์ สุขทิพย์ สูงสุดในกามภูมิ เรื่องราวของสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี และกามภพทั้งหกชั้นนั้น ก็คงจบลงเพียงเท่านี้ คลิปต่อไปเขาเล่าถึงเรื่องราวในพรหมโลก แดนแห่งผู้ทรงภูมิปัญญา หากชอบอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องปรัมปราด้วยนะครับ